สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิปซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำเปิดเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะ หวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหรือหวยอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอการก็ไม่ทราบนะคะ นะเป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูพร้อมๆกันนะคะว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ หก กรกฎาคมนี้ เป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ โอเคแปด แปด สี่นะคะทุกคน แปด แปด สี่นะคะ แปด แปด สี่นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ